นี่นะฮะทางขึ้นสวนยิ่งยงนะครับ ขึ้นมาก็จะผ่านพวก ม่านหมอกฟ้าบ้านภูหมอกนะครับ ก็จะเป็น จุด เต็นท์แรมนะครับ ให้พักกันที่พัก อยู่ด้านบนนะฮะ ทางนี้ก็จะไม่สามารถวิ่งสวนกันได้นะครับ ต้องรอรถลงเป็นจังหวะก่อนนะฮะ ให้รถด้านบนลงเสร็จปุ๊บกันล่างก็จะวิ่งขึ้นนะฮะ ก็จะมีการกั้นไว้ไม่งั้น ขึ้นไปแล้วก็จะ ติดอยู่ด้านบนนะ ทางค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนะเพื่อนๆการขับขี่รถ นี่นะครับ ถึงที่จอดรถของยิ่งยงสวนดอกไม้แล้วนะครับ นี่เราก็จอดรถกันก่อน รุ่นที่ผมเอามาก็อามิล่านะฮะ อามิล่าหนึ่งพันซีซี เป็นตัวเทอร์โบนะ ขึ้นมาได้นะเพื่อน ไม่เหนื่อย นี้ก็เดินมามาถึงสวนดอกไม้ยิ่งยงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะจอดรถเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกไม้กำลัง เปล่งบานออกดอกบานสะพรั่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าจะมีค่าบริการสำหรับการถ่ายรูปนี้ยังไงนะครับ อ่า นี้จะเป็นจุดลานจอดรถด้านหน้านะเพื่อนๆ สามารถขับรถขึ้นมาด้านบนได้เลย ก็จะมีบริการห้องพักด้านอยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางโน้น ถ้าจองมาก็ได้พักแล้วก็ชมวิวช่วงเช้า อ่า ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปของป้ายยิ่งยงสวนดอกไม้นะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ของ ชาวบ้านนะครับ จุดของชาวบ้านที่เขาเอามาตั้งมาขายของตามชนชนเขาแล้วก็แล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าสาน มีของ ผลิตภัณฑ์ตามฤดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีค่าบำรุงสวนนะครับ ของผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท เด็ก สามสิบบาทนะครับ ก็จะมีค่าบริการตรงนี้นะฮะ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ เหยียบดอกไม้หนึ่งต้นก็ปรับต้นละห้าร้อยนะครับ ก็พยายามเดินเข้าไป พยายามจะไปเหยียบดอกไม้เขานะฮะ เพราะว่ากว่าจะโตกว่าจะได้อะไรก็มันก็ใช้เวลานะครับ มีการบำรุงปุ๋ยมีอะไรอีกก็เสียเวลา ก็ใช้เวลาเวลานิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นเห็นต้นไม้ดอกสีม่วงนะฮะ จุดทางด้านนี้ เราเดินไปดูด้านล่างนะฮะ
สองสามดาว บินหาไหม
นี่นะเพื่อนดอกไม้แดงนะครับ สวยเลยตรงนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดดอกไม้ม่วงนะครับ ก็จะมีทางตะแกรงเหล็ก เป็นทางเดินให้เราชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปกันนะฮะ จุดไหนจะจ้างตั้งกล้องมาถ่ายรูปก็ได้นะครับนี่เขาก็จะมาถ่ายรูปเป็นครอบครัวแล้วก็มีตากล้องจ้างมามาถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ อากาศด้านบนครับเย็นสบายนะไม่ร้อนเหมือนด้านล่างนะ เพราะว่าข้างบนมันอยู่สูงอยู่น่าประมาณอยู่บนปลายปลายเขายอดยอดเขาประมาณนั้นนะครับ จะอยู่ประมาณยอดเขานี้นะฮะมีความเย็นพอสมควรไม่ร้อนนะฮะ อากาศเย็นกำลังดี นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันนะฮะ นี่เพื่อนๆดูฝั่งทางด้านนี้นะฮะ จะเป็นดอกไม้สีม่วงก็จะปลูกบริเวณ ที่ของสวนเขาเลยนะ แล้วฝั่งทางนี้มันเป็นวิว ด้านล่างที่เป็นที่พัก ฝั่งทางนู้นนะฮะ ที่เราเห็น โอ้ข้างบนในลมแรงลมเย็นดีนะครับเนี่ย นี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีวิวให้เราถ่ายรูปอยู่พอสมควร ตะแกรงเหล็กเขาก็จะทำโดยรอบเพื่อให้เราเดินแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ นี่นะสวนดอกไม้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ สวนยิ่งยงสวนดอกไม้นะฮะ ในชื่อว่ายิ่งยงสวนดอกไม้เขาเรียกของตรงม่อนแจ่ม มองไปทางนี้ก็จะเห็น รีสอร์ทเห็นที่พักนะครับของตัวม่อนแจ่มนะครับ สวยนะอากาศเย็นสบายเหมือนเป็นยอดนะจะเป็นเขาปลูกชาฝั่งทางนู้นนะฮะ แล้วก็ปลูกดอกไม้กัน